เพิ่งเคยเห็นอาจารย์ตงฟานถอดหมวกกันเนี่ย หล่อไม่เบาเนี่ย
นัดยังซ่อนรูปอยู่นะครับอนุฟานขึ้นไปเลยโคนเม็ดอ่ะ ลิกามีปัญหา ของนัดนั้นทำท่าจะขึ้นม้าเทียมแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ายัง ยังเล่นม้าขวาม้ายงขวาได้อยู่ส่วนของอาจารย์ ของอาจารย์นงฟานเหมือนจะเป็นม้า โยงซ้ายนะครับแต่ก็อาจจะเล่นเม็ดซ้ายก็ได้อีกหลายทีนะครับถึงจะสรุปได้ว่าใครเล่นรูปอะไรนะฮะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับเอ่อยากาไอตาอาปาเช่นะครับ ซุ้มหมากรุกไทยสวนปณีซุ้มหมากรุกไทย เทพบุตรนะครับ ไปขึ้นของวันนี้ก็เลยเอาเอาเกมที่ผมไม่ได้พากผมไม่ได้ดู ตอนที่ไปไลฟ์สด มา ดูด้วยกันเราจะเข้าใจมือใหญ่เขาเล่นอะไรน้อยๆมันก็ต้องได้อะไรบ้างนะครับจากการดูนะครับซ้ายอาจารย์นงฟานเลือกเล่นเป็นเม็ดซ้ายนะครับโครงสร้างนี้จะเป็นเหมือนในความรู้สึกของผมนะความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันเน้นการตั้งรับเพราะโครงสร้างมันแข็งแกร่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บุกได้ ดีเหมือน ม้ายงขวาหรือม้ายงซ้ายในมุมมองของผมนะครับต้องย้ำว่าเป็นในมุมมองของผม บางคนอาจจะมีวิธีการเดินมีไอเดียที่แตกต่างออกไปตอนนี้ก็อาจารย์นงฟานเปิดเต็มรูปแล้วนะครับเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายผมนัดนั้นเป็นม้ายงขวา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแต่อาจจะทำให้ไม่มีเวลาบ้างนะครับต้องขอไม่ได้มา บ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แต่อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยมีครั้งหนึ่งแน่นอน หนึ่งถึงสองครั้งนะครับต่อหนึ่งอาทิตย์ ขึ้นเมื่อปีต้นปีนี่เองนะครับยังมีอีกหลายคู่นะที่ผมบันทึกไว้แล้วยังไม่ได้เปิดให้ดูนะ นัดกำลังเล็งไปที่บริเวณคลองชอช้างชอชิงนะประมาณนั้นจะเอาเรืออีกลำมาหรือเปล่านะครับ เรือมาวางที่ชอชิงหนึ่งกดหน้าเม็ดซ้ายเอาไว้นะ มีแผนจะเอาเบี้ยกินเข้ามาเอาเบี้ยกินเข้ามาหรือเปล่า แต่นงฟานบอกไม่รู้กินไม่กินครับถอยก่อนอยู่ตากดมันเสียวนะครับปาดเสียวหักไปทางซ้ายนะครับหลบไปแล้วนี่เกมจะเป็นในรูปแบบไหนระบบเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีใช้เวลาช่วงการคิดอยู่นะครับ ตัดสินใจกินครับจะดีหรือเปล่านะเพราะเป็นแท่นเม็ดนะครับตรงนี้แล้วเม็ด เม็ดของนัดมันขึ้นมาสู้ไหวไหมมันเข้าไปปะทะไม่ได้โดยมันติดเบี้ยนะครับ นัดเลือกที่จะ ลำเลียงตัวขึ้นไปแหมมือบัง ก็ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าโฟกัสมันอยู่ที่ด้านขวามืออยู่แล้วนะครับตอนนี้ตัวหมาก เออถ้าที่ดูต่อตอนนี้นะแต้มอะไรน่าเล่นบ้างต้องไปเล่นซ้ายมือขวามือมันตันนะครับว่านัดโดนเบี้ยตัวหน้าโคนของสีแดงนะมันกันทางที่จะลุยเลยเจาะไม่เข้านะครับแต่ตำแหน่งหมากผมชอบ สีขาวนะเพราะมันสูงกว่าพร้อมลบทีนี้นัดลอยลอยลอยเบี้ยตัวนี้ให้กินฟรี อนุฟานเลือกที่จะเฉยครับ นัดมันจะปูปูเบี้ยตัวคอควายสามขึ้นไปเปิดกินแต่เดินของนัดนะครับจังหวะนี้ยังไงดีจะเข้ามันเข้าไม่ได้ เดินเรือที่คอควายหนึ่ง การองฟานเปิดขุนขึ้นไปให้เรือ ใช่สิเออให้เรือเดินสะดวกนะครับ
สามพันนัดเยอะเหมือนกันเนาะ
ไงดียังไงดีผมเริ่มเข้ามาดูเยอะแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับพอเม็ดไปไม่ได้เสร็จ ก็ทำก็มันก็เป็นผลนะครับทำให้ตัวอื่นไปไม่ได้ด้วยนัดมีอีกทางเลือกนะคือเบี้ยคอควายคอควายสามแทงขึ้นไปยอมเสียนอกในแต่ไม่รู้ว่าจะทำให้เป็นต่อหรือเปล่านะครับตรงนี้นัดมีแผนจะกินนั้นน่ะจะเอาเบี้ยหน้าโคนขาวกิน
บังนะเดี๋ยวเราจะขยับให้ครับ
ผมสังเกตเห็นมุมกล้องไม่ผ่านก็เลยเดินมาขยับใหม่
โอเค
โอเค
มุมนี้จะได้ไม่ไม่บังโอเค
ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ยังชั่ว ที่ผมอธิบายเมื่อกี้คือเบี้ยหน้าโคนขาวนัดมีแผนจะกินหรือเปล่าถ้ากินแล้วสีแดงเอาเบี้ยกินม้าจะขึ้นไปยืนได้
ได้มองง่ายนะครับ
มันต่ำไปเนี่ยขอจัดสูงๆหน่อย
โอเค
แต่ถ้ากินแล้วอาจารย์นงฟานใช้ตัวใหญ่กินเม็ดของนัดก็จะขึ้นไปเล่นได้
อย่างนี้น่าจะมองง่ายขึ้นนะครับ
เออดีเหมือนกันนะครับ ประเด็นคืออาจารย์นงฟานเขาคงไม่ใช้ตัวใหญ่กินเขาจะใช้เบี้ยกินเพื่อดักไม่ให้เม็ดขึ้นมาเล่นนะ เดี๋ยวดูต่ออีกสักสองสามมูฟนะครับระหว่างนักกีฬาคิดผม ขอใช้โอกาสนี้ในการโปรโมทเพลงผมหน่อยนะผมเพิ่งทำเสร็จนะทำเองนะฮะทำเองเล่นเองฟังเองด้วยนะ <laughs> เปิดให้ฟังเปิดให้ฟังไม่มีลิขสิทธิ์เพราะเป็นเพลงผมเองใครชอบงานดนตรีนะครับเข้าไปติดตามผลงานผมได้ที่เพจแมนจารุวัฒน์นะ ทาง YouTube และ Facebook นะครับ ตั้งแต่วันนั้นที่ต้องทนอยู่ลำพังชีวิตฉันไม่มีใคร มันเหงา ไม่มีใครเคียงข้างกาย มีแต่คนใจร้ายมันหลอกให้รักหมดหัวใจ สุดท้ายก็ทิ้งกันไป ปล่อยให้ฉันนั้นต้องเสียใจ อยู่คนเดียว แต่พอเธอเข้ามาในชีวิต ทุกอย่างเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอนั้นทำทุกอย่างเพื่อฉัน ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ชีวิตฉันเปลี่ยนแปรผัน จากความทุกข์ทรมานเปลี่ยนเป็นความสุขใจ ขอสัญญาจะรักแต่เธอ จนกว่าที่ฟ้ามันลายจากวันนี้ไป จะรักแค่เธอคนเดียว ขอสัญญาด้วยลมหายใจ จากวันนี้ไป จะมีแค่เธอจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ จะเป็นความสุขให้เธอตลอดไป ขอสัญญาจะรักแต่เธอ จนกว่าที่ฟ้ามันลาย จากวันนี้ไป จะรักแค่เธอคนเดียว ขอสัญญาด้วยลมหายใจ จากวันนี้ไป จะมีแค่เธอจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ จะเป็นความสุขให้เธอตลอดไป จะทำทุกอย่างให้เธอ จะเป็นคนที่รักเธอตลอดไป อ่ะเพลงที่จบไปก็เป็นเพลงผมนะครับทำเองแต่งเองร้องเองฟังเองด้วย <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานเพลงหน่อยนะครับในช่องแมนจารุวัฒน์นะครับใน YouTube และ Facebook นะครับกลับมาที่หมากรุกกันต่อนะฮะ มีช่องของตัวเองไม่ไม่โปรโมทช่องตัวเองให้จะให้โปรโมทช่องไหน <laughs> ตอนนี้นัดกินเข้าไปแล้วนะครับเปิด เปิดทางหน่อย บุกกันยากเหลือเกินอ่าเม็ดของนัดเริ่มมีหนทางมาแล้วนะครับ สังเกตทางเม็ดของสีขาวดีๆให้ดีนะครับมันไหลได้นะครับ นี่อาจารย์ตงฟานใช้มากิน นัดเอาเม็ดไปไล่โคนแล้วก็ผูกเบี้ยด้วยครับ อาจารย์ตงฟานหักโคนเข้ามาต่อโคนครับไม่ถอยครับเดินหน้าฆ่าลูกเดียว โคนอาจารย์ตงฟานนี่ดุดีจริงๆเลยนะฮะ อาจารย์ตงฟานกินม้าไหม มีกินม้ากับตอกลุกเข้าไปเพื่อบีบพื้นที่ กินม้าตัวล่างโอ้ดอกนี้ ดีนั้นเรือมีสองลำโคนเวลาขึ้นมันสูงมันมันเก่งนะครับมันเก่งกว่าพวกม้าพวกอะไรนะครับ ม้าเนี่ยมันจะเก่งในการ ยึดพื้นที่ ยึดพื้นที่ถ้ายืนกลางกระดานจะดีเพราะว่า อำนาจของม้ามันมีแปดตาแล้วมันยืนกลางกระดานแล้วมันได้ใช้ครบทุกทุกตานะครับ นี่เป็นหลักการคิดหลักการเล่นง่ายๆนะครับ นี่
มีใครรับซาเปาไหมครับซาเปาไหว้ครับกินแล้วเฮงๆนะครับ
นัดดูเหมือนว่าจะ กำลังโดนบุกอยู่นะครับ บางคนเนี่ยถนัด
ของไหว้เจ้าพ่อนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แต่ลุกนะครับแต่ไม่ ไม่ถนัดรับ
อันนี้ใครกินนะ
ผมหมายถึงหมากรุกนะครับ
จากอายุเจ็ดสิบจะจะจะอยู่ยืนยาวไปครบร้อยปี
<laughs> มันมีนะครับคนที่ถนัดบุกอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้วครบแล้วครบแล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ค่อยถนัดรับเท่าไหร่ หนึ่งในนั้นน่ะคือผมและคนหนึ่ง
นี่วันนี้กินไงก็ไม่ยุบพันห้านะครับขายไม่พันห้า
คนอาจารย์ตงฟานขึ้นมายืนในตำแหน่งดีครับแต่ว่านัดได้ได้ตำแหน่งเม็ดที่ดีนะแต่ตัวมันกระจายกันเหลือเกินตอนนี้ผมให้อาจารย์ตงฟานเป็นต่อตรงตำแหน่งเรือยืนในตำแหน่งที่เออโอเคมี
ผมว่าโมเดหวังดีตัวเองกิน
มีประโยชน์กว่าเรือของนัดนัดมันไปจอดริมกระดานแล้วมันไม่ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อนะถอยมาโดนโคนปักอีกถอยมาหน้าขุนนะม้าตัวขาวถอยมาหน้าขุนโดนโคนปักอีกนะครับแล้วไอ้ตำแหน่งถอยมาหน้าขุนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีของม้าด้วยเพราะว่าเดี๋ยวม้ามันต้องขึ้นไปยืนแทนที่เม็ดตรงนั้นเป็นตำแหน่งของม้าแต่ในจังหวะนี้มันถอยมามันโดนโคนปักอีกคิดนานหน่อยตรงนี้นัดยังจะเดินกินเลยครับอืมเด็ดขาดจะได้ทีเดินก่อนด้วยถ้าถอยหกล้มครับจังหวะนี้ ดูแล้วรู้รอดไปเก่งนักโคนตัวนี้เดินม้าขึ้นไปคุมไว้อีกอ๋อไล่โอ้โหดีครับกลายเป็นดีครับจังหวะโดดม้าซัดโคนเมื่อกี้นี้กลายเป็นฝ่ายลุกกลับครับตอนนี้ม้าขาวไล่เรือสีแดง นี่เดินขุนไปเบรกไหมตรงหน้าเบี้ยแดงเนี่ยน่าเอาขุนไปวางไว้มากเลยนะมันจะปลอดภัยจากเรือของสีแดงมากเลยนะครับหรือถอยโคนมาใช้น่าจะดีกว่าเออถอยโคนมาก่อนเอามาบล็อกไว้นะครับอ่าเม็ดแดงจะมาหรือเปล่าจังหวะนี้เม็ดแดงมาแน่ของเม็ดแดงมาเบี้ยขาดไม่ได้เม็ดแม่เม็ดแดงมาไม่ได้ เดินโคนขึ้นไปเบรกเอาไว้ครับจังหวะนี้เม็ดมาได้แล้วมั้งเม็ดมาต่อยโคนเม็ดแดงต่อยโคนเบี้ยริมคงไม่น่าจะต้องห่วงนะของอาจารย์ตงฟานนะปล่อยปล่อยให้กินไปทีนี้ก่อนจะทิ้งอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องดูก่อนว่าตัวทุกตัวพร้อมหรือเปล่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยแดงโคนสีแดงยังไม่พร้อมนะครับโคนสีแดงยังไม่พร้อม ถ้าต่อยจังหวะนี้เลยอืมมาดูว่าอาจารย์ตงฟานจะคิดถูกหรือเปล่านะครับเพราะโคนแดงมันยังไม่พร้อมนะครับอย่าลืม หายไม่ได้ดิ นัดเลือกที่จะเดินม้าไปไล่เรือนะครับแล้วถ้าเขาเอาเรือมาไล่กลับล่ะก็จะล้อกันไปล้อกันมาใช่ไหม เนี่ยเรือไล่กลับกลับไปไล่อีกเปล่าหรือยังไง ก็ต้องกลับมาไล่อีกนะครับล้อกันไปล้อกันมาทีนี้กลายเป็นตาเดินของอาจารย์ตงฟานเลย อาจารย์ตงฟานไม่เอาไม่ ไม่หวงเรือนะครับ ตัวใหญ่ๆกินไว้ก่อนครับ อืมเอาสิ เอาแล้วไม่หวงเรือนะครับมันไม่ใช่สองนะอาจารย์ตงฟานนัดโดดมาซัดเรือมันมีจังหวะเอาไปกินโคนลุกอีกนะนะผมว่าจังหวะนี้อาจารย์ตงฟานเป็นรองนัดคิดนานนะครับอันนี้ยังไงจะโดนบังคับให้กินม้าเท่านั้นนะครับเพราะมันมีกินโคนลุก สุดท้ายเป็นอะไรอ่ะเป็นโคนเม็ดแรกเป็นอะไร เป็นเม็ดกับเรือ แลกม้าเดี๋ยวผมงงว่ะของนัดจะเป็นโคนเม็ดม้าของอาจารย์ตงฟานจะเป็นเม็ดกับเรือโอเคสองหนึ่งมันไม่ใช่สองหนึ่งมันเท่ากันแหละแต่ว่าตักหมากมันของอาจารย์ตงฟานจะหลากหลายกว่า แต่จะต้านต้านอำนาจเรือสองลำอยู่หรือเปล่านะครับคลองก็ค่อนข้างที่จะเปิดชอบฝั่งไหนล่ะผู้ชมชอบฝั่งไหนชอบฝั่งเรือหรือฝั่งม้าฝั่งโคนฝั่งขาวหรือฝั่งแดงชอบฝั่งไหนถ้าแบบนี้ผมผมชอบเรือนะ บุกต่อเนื่องครับไม่หายใจครับเดี๋ยวตั้งหลักได้เรือสองลำมันจะเก่งนะครับบุก ยังเป็นจังหวะของอาจารย์ตงฟาน เดินไม่ขึ้นไปเปิดเรือจะกินเบี้ยฟานจะผูกหรือเปล่าครับเรือลำเดียวผูกได้ทั้งสองตัวนะเรือเก่ง กินก็ต้องซ้อนเรือหรือไม่ก็เดินเรือไปที่ยอหญิง หนวดตาเนี่ยแหละแล้วก็เอาไปต่อเรือหน้าเม็ดได้กินแน่อาจารย์ตงฟานจะทำไงจะยอมเสียเบี้ยเหรอหรือจะถอยม้าไปผูกด้วยไล่ด้วยอ่าหลายแบบนะครับติดตรงที่โคนตัวนั้นที่ผมทักตั้งแต่แรกว่ามันยังไม่พร้อมนะตำแหน่งของโคนตัวนั้นมันต้องมาอยู่ตรงบ่อเบี้ยตรงคอควายสี่ เรือค่อนข้างที่จะอาละวาดได้ได้ดีนะครับ
สามลุมหนึ่งอะ
สมรภูมิรบแบบนี้แต่อาจารย์ตงฟานก็ยังไม่แพ้นะครับในเรื่องของจำนวนตัวแล้วก็สักหมากค่อนข้างที่จะว่ามีเยอะกว่านะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าของนัดเป็นอาวุธยาวยาวกว่าเยอะ เป็นเรือแต่มันข้ามไม่ได้นะครับ อาจารย์ตงฟานมีม้าข้ามสิ่งกีดขวางนะ พูดอีกไหม ถอยม้าครับเปิดทางให้ขุนเอาโคนขึ้นไปเออมันต้องเอาโคนไปเล่นแล้วนะโคนของอาจารย์ตงฟานไม่ได้ใช้งานถึง สามสี่ ตาเลยไม่เป็นรอง นัดจะเจาะเข้าหรือเปล่าตัวอาจารย์ตงฟานเยอะกว่า นัดซ้อนเรือ ทีนี้ถ้านัดปล่อยให้เรือนัดไปกินเบี้ยขวามือของแดงแดงจะเป็นรองนะเดี๋ยวหงายมาหงายขึ้นมาเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นเม็ดละมันก็กลับมาช่วย แล้วม้าจะเดินลำบากม้าของอาจารย์นงฟานดูเหมือนจุดอ่อนของอาจารย์นงฟานจะอยู่ที่เบี้ยแดงนะครับริมซ้ายเอ่อริมซ้ายนั่นน่ะตัวกอไก่หก นัดลุกครับ ไปกินได้หรือยัง ยังไม่ไปครับเดินเรือต่อออกซะเลยนะแต้มปลดอาวุธครับแต้มนี้อาจารย์นงฟานดูเหมือนจะมีทางเลือกไม่มากนะครับกินก่อนโยกม้าไปปิดก็ไม่เสียเบี้ย ทีนี้จะไม่มีเรือเล่นจะลำบากหรือเปล่า
ลุก กิน
ไม่แลกเรือด้วยเก็บเรือไว้เล่นนะครับไม่งั้นมันเล่นลำบากมันโจมตีเจาะไม่เข้าเลยตอนนี้อาจารย์ตงฟานมีโอกาสกินหนึ่งตัว แต่ว่า เบี้ยของอาจารย์ตงฟานตัวสีแดงตัวกอไก่หกนั้นมันมันมีความสำคัญมากกว่านะครับ ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกครับก็กินเข้าไป นัดยังใจเย็นครับเอาเรือรุกขุนไปทีนึง โอ้กล้อง
อืม
โทษทีครับโทษทีครับพอดีผมชาร์จแบต
พอลุกเสร็จเอาไปกดไม้ครับอ้าวผูกไงทีนี้ อาจารย์นงฟาน ต่อเรือครับอ๋อมเป็นตากดลุก ลุกต่อเรือโอเคยังพอตัวรอดไปได้ครับจะบล็อกอยู่ไหมถ้าเสียเบี้ยแพ้เลยนะเนี่ย ถอยกลับไปบล็อกไว้ก่อนโอเคอย่างนี้พอมีลุ้นเสมอนะครับ พอได้เล่นกันหน่อย สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ อาจารย์นงฟานเอาคนกินเม็ดครับแล้วก็เอาม้าไปยืนแท่น กินเบี้ยเหรอ ล้างตัวลุกครับต่อกวนไปจะชนะไหมต้องต้องดู เอานัดได้หงายฮะเบี้ยหงายตัวนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้ม้าแดงนั้นอึดอัดนะครับเล่นยากครับ ลุกไปก่อนนัดพยายามคุกวงในกอดคอเบี้ยแล้วแทงเข่า <laughs> อาจารย์นงฟานเดินขุนกัน กันเรือไปยืดไปกินเบี้ยนะนัดเปลี่ยนจุดหมายครับเดินเบี้ยมาต่อยม้าอาจารย์นงฟานทำท่าชี้จะเอาขุนไปติดกินเรือ เป็นจังหวะแลกหมัดกันอยู่นะครับใครพลาดโดนก่อนก็ล่วงนะครับเต็มที่เนี่ยอาจารย์นงฟานได้แค่เสมอนะครับ ส่วนนัดเนี่ยมีลุ้นชนะอยู่นะครับ อาจารย์นงฟานต้องทำอะไรสักอย่างโดนจับสองแบบนี้
อืม ไม่ดีเลยเว้ย
เอาตัวรอดไปได้ไหมเนี่ยดูแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
แย่เว้ยเทพตรง
ต้องเก็บม้านะฮะไม่มีทางเลือกอื่น ยังไงยังไงนับสิบหกก็ยังไม่ได้นะเบี้ยไม่หงายนะครับแล้วดูแล้วนัดไม่น่าจะกินนะครับ อาจารย์นงฟานเข็นครับไม่กินก็เข็นไม่หงายแล้วกัน นัดเดินเรือไปไล่ม้าก่อนเป็นตำแหน่งที่กักขุนด้วยนะครับ สรุปปลายกระดานแล้วเนี่ยนัดจะเหลือเบี้ยหงายเรือโดยอาจารย์นงฟานจะเหลือม้าตัวเดียว นงฟานหงาย แต่จะเข้ามาช่วยทันไหมนะ
หนึ่ง
นัดเดินเรือ
ยังไม่ขึ้นมา
เขาแทงแล้ว เจ็ดเกือบแปดร้อยครับ
อ่า
เฮ้ยก็แทงทีหลังที่กินเรือน
จับม้าอีกทีเอ้า ตาลุกไหมดูม้ามีตาลุกไหมไม่มีจับม้าอีกทีครับแล้วค่อยเบียดขุนเข้าไปน่าจะแพ้นะครับตำแหน่งมันไกลมันกลับไปช่วยไม่ทันนะครับตาตงฟานต้องคิดตำแหน่งม้าให้ดีหาตำหาตาลุกให้ได้ถ้าไม่มีแพ้นะครับเนี่ย
อ่ะยอมเกมนี้ยอมอ่ะโหเก่งเว้ยอ่ะ
ตาตาอ้าวยอมแพ้เลยครับ โอ้
ไม่น่าชนะได้เฮ้
ก็ เป็นไปอย่างที่คิดนะฮะมันอยู่นอกท่านผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีครับ